คุณพ่อคุณแม่คะจำได้ไหมคะว่าเราดื่มนมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ค่ะ หลายคนบอกว่าดื่มครั้งสุดท้ายตอนอายุ สิบแปด บางคนบอกตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไม่เคยดื่มเลยค่ะ หรือว่าบางคนบอกว่าตั้งแต่มีลูกก็ไม่ได้ดื่มเหมือนกันนะคะ วันนี้ไซมีเครื่องดื่มนมแพะค่ะ ที่ผลิตและนำเข้าจากนิวซีแลนด์มาฝาก อยู่กับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องทรายสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่านี่คือนมแพะที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับไปดูภาพเลยครับนี่คือฟาร์มเลี้ยงแพะที่นิวซีแลนด์นะทีนี้พอเลี้ยงปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็ผลิตนมออกมาแล้วก็ส่งออกทั่วโลกนะครับถามว่าทำไมต้องเน้นเรื่องนมแพะครับเพราะว่านมแพะเนี่ยถือว่ามีคุณประโยชน์มากมายนะครับมีแคลเซียมสูงมีโปรตีนนะครับแล้วก็เพิ่มไขมันดีด้วย
อืม ค่ะ
มีวิตามินด้วยนะครับซึ่งวันนี้วิธีทานนะครับง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าได้ซื้อไปครับก็ใส่ไปเลยครับหกช้อนนี่ช้อนที่สองนะครับช้อนที่สามช้อนที่สี่ช้อนที่ห้าช้อนที่หกนะครับเหมือนที่น้องทรายบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปว่าเอ๊ะกินนมเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับวันนี้เลยลองเสนอเป็นนมแพะดูนะครับเพราะว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่านมแพะเนี่ยมีคุณประโยชน์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับที่สำคัญหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีกลิ่นสาบแพะไหมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะน้องทรายถ้าเป็นกระป๋องฟ้า
ค่ะ
original เนี่ยนะครับก็จะมีแบบกลิ่นนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นว่ากินไม่ได้อะก็คือแพะแหละให้มันรู้ว่าเป็นแพะแท้นะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่ากังวลจริงๆครับก็มีกระป๋องเหลือนะครับเป็นรสวานิลานะก็อร่อยเหมือนกันนะครับทีนี้ไปดูภาพผู้ใช้จริงครับนี่คือคุณนิดในวัยห้าสิบสองปีครับพอเริ่มสูงอายุนะครับอยากจะกลับมากินนมครับแต่ก็กังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะท้องเสียไหมอะไรไหมคราวนี้ครับไปศึกษาดูเอ้ยอยากลองกินนมแพะเลยซื้อ
อ่ะ ค่ะ
Vitasure ไปทานครับนี่ครับทุกวันนี้ดื่มปุ๊บนี่ทำผมนะโอ้โหไดผมนะยืนมั่นเลยนะครับมั่นใจแบบนี้รายได้ก็ดีนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้แล้วฝากเลยครับร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะมีแบบว่าเป็นเคาน์เตอร์อยู่ตามโรงพยาบาลเนี่ยนะเขาขายสองกระป๋องแบบนี้น้องสายหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
โห ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับแต่ทีนี้ของเราครับ
อ่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันแต่จะแถมครับกระป๋องที่สามไปเลยนะคะลดได้เลือกลดได้แล้ววันนี้ครับแถมแก้ว
ว้าว
mug ด้วยนะครับนี่เป็นแก้ว Vitasure แบบนี้เลยนะครับหนึ่งใบเอาไว้ไปชงกาแฟหรือว่าชงนมร้อนๆอุ่นๆเนี่ยก็กินได้เหมือนกันนะหนึ่งใบแล้ววันนี้ไม่พอครับหนึ่งร้อยสายแรกครับแถมฟรีอีกห้าซองหรือ้ห้ามื้อแบบนี้เลยวันนี้ไม่ใช่ตาฝาดนะถ้าไปซื้อข้างนอกได้แค่สองกระป๋องครับแต่วันนี้ได้กระป๋องที่สามได้แก้วและได้อีกห้าซองนะครับถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดนี้
โอ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับลองโทรมาได้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโดนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ Vitasure อยู่แล้วนะครับวันนี้ลองเปลี่ยนประสบการณ์จากที่แบบว่าอ่ะไปซื้อซุปเปอร์นะไปซื้อตามโรงพยาบาลไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับสองกระป๋องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลองสักครั้งในชีวิตถ้าหยิบมือถือแล้วกดมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง แล้วกดโทรออนเนี่ยนะครับจะได้ไปเลยกระป๋องที่สามได้แก้วพิเศษไปเฉพาะทีวีนะครับแล้วก็ได้ห้าซองห้ามื้อแบบนี้นะครับกินง่ายๆไปเลยทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด จะตกกระป๋องนึงเนี่ยน้องทราย
ค่ะ
ห้ ร้อยสามสิบ บาทเองจากเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
โอ้คุ้มมาก
บาท ถ้าเกิดว่าไม่โทรในทีวีนะครับแต่วันนี้ต้องบอกนิดนึงว่ามีแค่ on air นี้ on air เดียวนะครับถ้าเกิดว่าหมดจากนี้นะครับก็สามารถอุดหนุนนะตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยได้แค่สองกระป๋อง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบโทรก่อนแต่นะฮะถ้าเป็นลูกค้าประจำอามาโด
ค่ะ
วันนี้ขอร่วมความแรงด้วยมอบส่วนลดใช่ไหมครับน้องสาย
ได้เลยค่ะ ใครเป็นลูกค้าประจำมีบัตรใบนี้ Amado Card นะคะ จากที่ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลดเพิ่มให้เลยค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น
ใช่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะนี่ชงวันละหกช้อนนะครับได้นมแพะเนี่ยคือขนาดว่าดมก็คือไม่ได้กลิ่นเลยนะคือมันจะมีนิดเดียวให้รู้ว่ามันเป็นแพะจริงๆอ่ะนะแต่วันนี้อย่าลืมนะครับว่าเลือกรสชาติได้เลย
ค่ะ เออ ค่ะ
original กระป๋องฟ้าก็ได้หรือรสวานิลานะครับอร่อยกลมกล่อมกระป๋องเหลืองก็ได้แต่วันนี้ข้อดีหยิบมือถือแล้วโทรมารับแก้วฟรีไปด้วยหนึ่งใบรับแบบซองเนี่ยนะครับไปอีกห้าซองห้ามื้อแล้วก็รับกระป๋องที่สามไปเลยนะครับทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาตอนนี้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็น on air สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับเพราะว่า Vitasure เนี่ยเขาจะมีโควต้าจำกัดในแต่ละปีนะครับปีนี้ของเราหมดเร็วนิดนึงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาแถมแก้วให้ปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหสายนี่ไม่หวั่นไม่ไหวทุก on air นะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังดูอยู่มีกระป๋องที่สามมีแก้วมีอีกห้าซองตามภาพนี้เลยครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับแล้ววันนี้ไปดูอีกสักท่านหนึ่งนี่คือคุณปีดาในวัยหกสิบสี่ปีนะครับความฝันก็คือพอเกษียณอายุจะเปิดร้านอาหารใต้ถุนบ้านตัวเองคราวนี้เปิดครับโอ้เช็ดโต๊ะทุกวันก็รู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วอายุหกสิบสี่แล้วก็เลยอยากจะเสริมความมั่นใจครับก็เลยดื่มนมแพะทุกวันครับทุกวันนี้นี่มีความสุขเลยนะโอ้ขายดิบขายดีเช็ดโต๊ะก่อนนอนแล้วก็อยู่กับลูกหลานนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันครับถ้าตัวเองเนี่ยนะครับนึกเลยว่าเฮ้ยกินนมครั้งสุดท้ายเนี่ยสิบแปดปียี่สิบห้าปีหรือสามสิบปีแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยเพราะกินแล้วอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกท้องเสียไหมหรือว่ามันย่อยง่ายย่อยยังไงนะครับวันนี้ลองดูครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับนมแพะนะครับส่งออกมาจากนิวซีแลนด์ถึงประเทศไทยถึงหน้าบ้านทุกคนแต่โทรวันนี้มีกระป๋องที่สามมีแก้วหนึ่งใบมีอีกห้าซองทั้งหมดนี้
ค่ะ โอ้
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับเดินทางมาถึงไตรมาสสุดท้ายแล้วพี่จอนสันนะวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามาทบทวนความสำเร็จนะครับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีสินค้าที่ขายดีแซงคอลลาเจนครับเรากำลังพูดถึงสิ่งนี้ครับนี่คือ Gold Caviar Concentrate Serum นะครับหรือว่าเซรั่มไข่ปลาคาเวียร์ที่หลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้ชอบของอามาโดมากนะเป็นทีเด็ดเลยนั่นก็คือเรื่องของส่วนผสมครับนี่ขออนุญาตวันนี้เพี้ยนนิดนึงนะฮะอ่ะให้กล้องดูเห็นไหม
ครับผม นี่ นี่ไง
เนี่ยมันเป็นทองคำแบบนี้เลยเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เนื้อเซรั่มเนี่ยนะครับเป็นสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากเกาหลีใต้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาดูภาพครับพอเทออกไปเยิ้มๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นเกล็ดทองคำอย่างนี้เลยแล้วเนื้อเซรั่มเนี่ยทำมาจากสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับโปรโมชั่นของเรามันโหดเหลือเกินนะตั้งแต่แบบสามขวดสี่ขวดเก้าเก้าเก้า ห้าขวดหกขวดแล้วที่ผ่านมาเก้าเดือนเก้าครับเจ็ดขวดเก้าเก้าเก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานแล้วนะฮะแต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดเครื่องคิดเลขนะเก้าเก้าเก้าหารเจ็ดเนี่ยมันตกขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ใช่ไหมหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทใช้ได้ห้าเดือนแซวสักนิดหนึ่งหรือว่าสามร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้สิบห้า มิลลิลิตร แต่วันนี้ครับนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะหยิบมือถือขึ้นมาครับเพราะวันนี้ให้แค่ on air นี้ on air เดียวแล้วก็จำกัดแค่พันสายครับพร้อมไหมพี่จอนสัน
พร้อมครับ
เจ็ดขวดเก้าเก้าเชิญที่อื่นครับแต่ช่องนี้ครับเอาไปเลยครับเก้าขวดเก้าเก้าเก้าตกขวดละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับตอบแทนทุกคนที่ทำให้สินค้าตัวนี้เป็น best seller ของบริษัทอามาโดนะครับวันนี้มีขวดที่แปดขวดที่เก้าอยู่จริงครับเก้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาก่อนเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดครับและพี่จอนสันครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะมารักกันแต่คนที่รักกันอยู่แล้วมีราคาพิเศษไหมครับ
อือหือ นี่ครับใครที่มีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับจากเก้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าว่าถูกแล้วใช่ไหมมีบัตรใบนี้ปั๊บลดเพิ่มอีกห้าสิบบาทครับเหลือแค่เก้าร้อยสี่สิบเก้าบาท
เออ โทรมาก่อนเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโดครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด